เสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ถูกนำเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ต้องการโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง อยากให้ทางรัฐบาลนะคะนำโครงการชดเชยช่วยเหลือเยียวยาไร่ละ 1,000 บาท กลับมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเหมือนเดิม ล่าสุดค่ะ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะถูกยกเลิกไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะนำการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทกลับมา เสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ สสพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเพื่อไทย ต่างก็ส่งเสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง และเสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยากจะได้โครงการไร่ละ 1,000 บาท กลับคืนมาในการช่วยเหลือส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะ ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ให้ความสนใจเกี่ยวกับการยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง และอยากให้ทางรัฐบาลนำโครงการเยียวยาชดเชยไร่ละ 1,000 บาทกลับมา ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยเหตุผลหลักๆ ที่มีเสียงสะท้อนนะคะ ก็คือเกษตรกรชาวนาไม่มีเงินสมทบที่จะไปซื้อผ่านโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง และเกษตรกรชาวนาไม่ตรงจุดและก็ไม่ตรงใจ ที่สำคัญอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการช่วยเหลือลดต้นทุนด้านการผลิตได้จริงๆค่ะล่าสุดค่ะวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ที่รัฐสภานะคะคุณผู้ชม ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณผู้ชมในวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายกรวีปริทัศนานันทกุลนะคะสสจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยนี่แหละค่ะ ได้มีการหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนา ต่อการประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่า
ทั่วทั้งประเทศเขารอคอยเงินตรงนี้ที่จะไปช่วยลดต้นทุน เพราะวันนี้สินค้าต้นทุนทางการผลิตแพงเหลือเกิน น้ำมันก็แพง ปุ๋ยแพงเพิ่มขึ้นมา100เท่าหนึ่งเท่านะครับ100%มากกว่า100%ค่ายาค่าปุ๋ยค่าน้ำมันแพงหมดทุกอย่าง เขาก็หวังว่าไอ้เงินช่วยเหลือไร่ละพันเนี่ยจริงๆผมจะมาพูดว่าขอเพิ่มจากไร่ละพันขยับให้มันสะท้อนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้ไหมจะเป็น 1,200 1,300 1,500 เพื่อให้เกษตรกรเขาลืมตาอ้าปากได้
เรื่องแมลงหวี่ขาว ซึ่งตอนนี้ระบาดหนักใน 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทอง และก็มีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนับหมื่นไร่ ปกติชาวนาจะเจอเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหนักอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มาเจอแมลงหวี่ขาวอีกทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา จะต้องฉีดยาฆ่าแมลงประมาณ 2-3 รอบ ซึ่งก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ นอกจากปัญหาตรงนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะต้องเจอกับภาระต้นทุนที่สูงขึ้น จากการซื้อปุ๋ยหรือว่าซื้อยาฆ่าแมลง แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นต่อความเสียหายของผลผลิตเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวด้วย จึงขอฝากนะคะไปยังทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งแก้ปัญหาระยะสั้นระยะยาวในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงนี้ พร้อมกับให้ความรู้ตรงจุดด้วยค่ะ โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ซึ่งเป็นโครงการหลักของทางรัฐบาล ที่จะเข้ามาช่วยลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาปีการผลิต 2567/68 ที่จะช่วยเหลือค่าปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ซึ่งไม่เกินไร่ละ 500 บาท สูงสุด 20 ไร่ เป็นการช่วยเหลืออยู่ที่ 10,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะ มีปัญหามากมายทั้งการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ของทางธนาคารธกส สูตรปุ๋ยที่จะเข้าร่วมโครงการไม่ตรงจุดตรงใจ ไม่ตรงยี่ห้อกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ตรงตามความต้องการ ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการและที่สำคัญค่ะ เงินที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องไปจ่ายส่วนต่างคนละครึ่งกับทางรัฐบาล เกษตรกรชาวนาจะต้องมีการสำรองไปจ่าย ซึ่งหมายความว่าเกษตรกรชาวนาส่วนมากไม่มีเงินในบัญชี ที่จะเข้าร่วมสมทบโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั่นเองค่ะ จึงขอฝากทางรัฐบาลนายกรวีก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาฝากเสียงสะท้อนมาถึงผม ส่งไปถึงทางรัฐบาล ให้ทางรัฐบาลทบทวนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็อยากให้ช่วยเหลือในแบบไร่ละ 1,000 บาทเหมือนเดิม เหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเอาปุ๋ยคนละครึ่งคืนไป แล้วเอาไร่ละ 1,000 บาทกลับคืนมานายกรวีสสจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยก็มีการปรึกษาหารือกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ ส่งเสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาถึงรัฐบาล ไม่เอาแล้วโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ขอคืนไร่ละ 1,000 บาทในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา คิดเห็นอย่างไรคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ